สวัสดีครับอ้วนสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับผมแล้วใคร add กูมาวะเนี่ยไม่รับละกันนะก็คลิปในวันนี้นะพี่ก็จะมาเล่นสายผลนะครับผมจริงๆก็อยากเล่นสายดาบนะทุกคนแต่ว่าก็นั่นแหละนะครับผมผมขี้เกียจไปฟาร์มเงินม่วงมารีสายนะทุกคนก็เลยต้องแบบว่าเล่นสายผลนะทุกคนซึ่งคอมโบที่พี่จะมาเล่นในวันนี้เนี่ยก็เป็นผลที่แบบว่าค่อนข้างฮิตนะเออผมคิดว่าค่อนข้างฮิตนะครับทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วเห็นตรงปกคลิปพวกเองก็เดาได้แล้วแหละไม่ต้องเดาละมันบอกเลยดีกว่าก็คือผลโมจินั่นเองนะทุกคนโมจิตื่นนะทุกคนดาบเนี่ยที่พี่จะเล่นเนี่ยทุกคนต้องเดาไม่ได้แน่นอนนั่นก็คือดาบนี้นี่เองนะครับอยู่ไหนวะ อ๋อนี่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 ยามะนะครับทุกคนก็ใช้คอมโบกับหมัดมังกรแล้วก็โมจิตื่นแล้วก็ดาบยามะนะครับทุกคนมาดูกันว่ามันจะคอมโบได้ไหมส่วนตัวพี่ว่ามันคอมโบได้นะซึ่งผมเคยเห็นคนเล่นในสมัยก่อนเว้ยแต่เดี๋ยวนี้คือไม่เจอแล้วไงคือของโกงมันเยอะเกินไงนะทุกคนก็เซตคอมโบประมาณนี้นะครับทุกคนต้องใช้เซตตามผมเลยนะหมัดมังกร วี สอง แล้วก็ผลโมจิตื่นแล้วก็ดาบยามะนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นคลิปนี้ สองร้อยห้าสิบไลค์แล้วกันนะกดให้ถึงด้วยนะเว้ยขอคนละหนึ่งไลค์นะครับคนดูถือว่าพี่ขอเลยพี่ไหว้เลยจริงๆเนี่ยตอนนี้พี่ไหว้พวกเองอยู่นะเว้ยพวกเองอาจจะไม่เห็นพี่นะเว้ยว่าพี่ไหว้อยู่แต่คือให้พวกเองกดไลค์ได้ไหมล่ะเออถือว่าขออ่ะไม่ต้องกด sub ก็ได้กดไลค์ก็พอแล้วนะทุกคนกดแชร์ด้วยคนอื่นจะได้เข้ามาดูเยอะๆนะครับแล้วก็อย่าลืมไปซื้อไก่ตันร้านพี่ตอนนี้พี่อยู่ในหน้าร้าน PerKunGz ช็อปแล้วนะครับก็มีไก่ตันหกมาดับคู่ขายนะครับผมแล้วก็ไก่ตันเผ่า วี สี่ ขั้นสิบทุกเผ่าเนี่ยราคาแค่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทเองนะทุกคนซึ่งบางเผ่าอาจจะใกล้หมดนะเดี๋ยวพี่จะเติมให้นะครับทุกคนแล้วก็ไก่ตันเจ็ดหมัดสมอดาบคู่การันตี วี สี่ tier สิบสุ่มเผ่าเนี่ยก็มีนะครับสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะมันซื้อกันได้สินค้าเพิ่มเติมกดตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้แล้วเลื่อนลงนะทุกคนทุกคนก็จะเจอเผ่าไซบอร์กกับเผ่ากูลนะแล้วก็ไก่ตันผลจิ้งจอกแต่ว่ามันหมดอยู่นะทุกคนเดี๋ยวพี่จะเติมให้แน่นอนนะใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยพี่ปักหมุดไว้ละเฮ้ยเซิร์ฟนี้มีคนสู้กันเฉยผมกำลังจะย้ายเลยเพราะแต่ว่าในนี้มันแบบมีแต่คนค่าหัวไม่สูงนะคนดูปะปะพร้อมลุยแล้วทุกคนขอแค่ทุกคนกดไลค์เลยตอนนี้เลยด่วนๆใครที่ยังไม่กดอ่ะมึงกดเลยเห็นไหมผมบอกแล้วโมจิมันยังมีคนเล่นอยู่นะเว้ยเดี๋ยวพี่โชว์คอมโบ ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่โดนว่ะแล้วไม่ผมแลกผมแลกผมแลก โดนครับผมโดนละโดนละโดนละแล้วก็แบบนี้นะทุกคนดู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 คอมโบผม ปึ๊บปึ๊บนี่ครับโอ้โหเอาเอาโอ้โหคอมโบทะลุพื้นเลยอ่ะคนดูโหดเกินดูดิเอามาขึ้นทางนี้นะครับคนดูแม่งเอ้ยติดอะไรไม่รู้เอามาอู้เยอะมากเลยทุกคนเนี่ยไก่ทั้งนั้นเลยเนี่ยดูดูดูหวาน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 ทุกคนโอ้ยสองคิวปะมามานี่มาหาพี่มาหาพี่พี่ขอแค่นั้นแล้วดูดูคอมโบผม ปึ๊บปึ๊บนี่ครับ บึ้มเอาเฮ้ยไม่ติด เฮ้ยสวย อืมหน้าแหกไปดิโคตรเกรียนเฮ้ยอิ่มจัดอะผมบอกเลยว่าอิ่มจัด เฮ้ยต้องโดนแล้วไหมปึ๊บสวย อืมโดนโดนครับผมโดนยาวโดนยาวสวยมากสวยมาก skill X มาพอดี เออปึ๊บแบบนี้แล้วก็บึ้มเฮ้ยไม่ตายมันเผาไอ้นี่นี่มา ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อืมโดนอย่างแม่นน่ะอย่างแรงอ่ะทุกคนโคตรคุ้มเลยมีแต่คนเล่นผลโมจินะแต่ว่ามันเล่นไม่โหดเท่าผมเลยอ่ะมา โอ้ยอย่าเพิ่งฆ่าอย่าเพิ่งฆ่า ขอได้ไหมน่ะ เอ้าโดนเฉยโอ้โหแม่นเกินพี่ เอ้าไม่โดนโอ้เอาโดนดิเอาโดนแล้วโดนแล้วอันเนี้ยอันเนี้ยโดนแล้ว โอ้ skill ผมไม่มาไม่เป็นไร combo แบบนี้ก็ได้ combo แบบนี้ก็ได้เอ้ยตายเลยทุกคนโอ้ย combo อะไรวะเนี่ยยังฮิตอยู่ โดนโดน แตกแน่ ปึ๊บเรียบร้อยครับฟันหน้าขาดพอดี เขียนจัดเลยโอ้ยอย่าอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง มานี่มานี่มานี่สวยสวยมากสวยมาก แล้วก็ เอ็กแล้วก็ลงไปแบบนี้แล้วก็บึ้มสวย โอ้ยได้คิวรัวๆเลยว่ะทุกคนเซิร์ฟนี้คุ้มมากเรียบร้อยครับผมที่ได้หมดทุกตัวนะตอนเนี้ย ไม้หมดโอ้ยนี้ไม่เปิดว่ะแต่คุ้มแล้วคุ้มแล้วเอ้ยผมจะ สามสิบ เอ็ม แล้วตื่นเต้นตื่นเต้น แม่งไม่ได้ สามสิบ เอ็ม นานแล้วนะที่ผ่านมาผมโดนลุมมาเยอะมากเลยนะทุกคนก็น่าจะรู้อยู่ เอฟ ซี เราปะเนี่ยนายนายแม่นจัง เราใช้โปรอะดิใช้ด้วย <laughs> มันจะใช้โปรด้วยว่ะไอ้เหี้ยนี่นะครับประจานเลยไอ้นี่ใช้โปรนะทุกคนไอ้นี่มันอยากจะใช้โปรนะทุกคนผิดกฎเกมนะก็รู้อยู่อะขอวิธี combo หน่อยอ๋อ แล้วมันจะเล่นตามผมเว้ยมันจะเล่นตามผมดูดูมันจะเซตตามผมเลยมาขอ combo แบบนี้ไม่ได้หรอกถ้าอยากจะมาดู combo ต้องมาดูช่อง PerKunGz ก่อนเว้ยน้องหยุดเดี๋ยวนี้นะร้าน Robux ที่มึงต้องเติมน่ะมีอยู่ร้านเดียวเว้ยมารูช็อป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 มารูช็อปร้านบริการเติม
มารู้ชอบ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 
Robux ระบบ ไอ ดี บวก pass และแบบกลุ่มและยังรับกดผลกด game pass map ต่างๆอีกด้วยนะและยังมีขายรหัสไก่ตัน map Blox Fruits และ King Legacy อีกด้วยแถมยังรับเติมเกมอื่นๆอีกด้วยทั้ง อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี ใครสนใจใช้บริการลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ มีคนออกครับมีคนออกโอ้โหไม่เปิด pvp เฮ้ยเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว มามามาไอ้หนุ่มแสดงว่าไอ้นี่แม่งใจจริงนะทุกคนมันมันมันเห็นผม สามสิบ เอ็ม อ่ะแสดงว่ามันอยากสู้ไอ้เนี่ย ชิบหายละกูเปิดกีตาร์ก่อนเลย ไม่ได้แดกนะไม่ได้แดกนะ ต้องแม่นๆนะทุกคนต้องแม่นๆเฮ้ยไม่แม่นไม่แม่น สวยได้ได้จัด ได้จัดมาครับควงสวิงเลย แล้วก็ skill X แล้วก็แบบนี้ลงบึ้มโอ้ย แรงเกินเฮ้ยเดือดเกิน ยี่สิบเก้าจุดเก้า เอ็ม เลยเหรอมาครับต้องเจอหน่อยละเราต้องเจอกันหน่อยนะ สามสิบ เอ็ม สามสิบ เอ็ม นี่คือมันจะมี combo ประจำของมันอยู่แล้วนะผมว่าโอ้โห กูว่ากูตายแน่เลยว่ะมันเล่นผลโคตรโกงเลยอะทุกคน เฮ้ยไม่ได้แอมนะ เฮ้ยเฮีย โอ้โอ้โอ้ โอ้เกินไป เกินไป เกินไปโอ้โหได้ทีแม่งเอาแต่ผมคนเดียว ลงไปลงไปลงไปอ๋อ ผมตายผมตายผมตายได้ผมตายได้แต่ว่ายังนะยังนะ คือโชคยังเข้าข้างอยู่บ้าปะเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ยบ้าจัดเลย เอ้ยผมโดนอะไรอ่ะเมื่อกี้เนี้ยเอ้าโหเลือดไหลเลย โอ้โห โกงมาก โอ้โหหนียังไงก็หนีไม่รอดแล้วครับผมผมโดนลุมมากผมโดนลุมมากเอออย่าให้กูเล่นของโกงคืนนะไอ้สัตว์ ตอนนี้ผมไม่รู้จะเอามันยังไงวะ โอ้โหแม่งไอ้เหี้ยไม่โดนได้ไงวะ อยากได้สักตัวมากเลยวะ อืมสวยกูรัดได้กูรัดได้กูรัดได้มานี่เลยมา กูขอหน่อยขอหน่อยขออ๋อมันไม่ติดคอมโบแล้วใครทักมาอย่าพึ่งอย่าพึ่งขอร้องขอร้องยังไม่ใช่ตอนนี้มันยังไม่ใช่ตอนนี้มันยังไม่ใช่ตอนนี้เออเฮือเออเฮือ เออเฮือเราเจอหนักเกินไปเราเจอหนักเออผมเปิดเผาไม่ทันแล้วใครทักมาวะโอ้ ขอแม่กูเองกำลังตึงเนี่ยครับแม่อย่าเพิ่งทักมาได้ไหม โอ้ย เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยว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 โอ้ โอ้ไม่นะกูไม่รอดแน่เลย อุ้ยทำไม โอ้ภาษาผมไม่รอดแล้วทุกคนเสียคิวให้มันฟรีแล้วโอ้อะไรก็ไม่รู้ระเบิดไปหมดเลย ผมพูดจริงๆนะเว้ยผลจิ้งจอกแม่งเป็นผลที่ควรจะ nerf มากที่สุดเลยคือแบบโอ้โหไม่ควรมีบนโลกอ่ะ มันควร nerf มากจริงๆนะ อะไรของมึงฮะอะไรของมึง อะไรของมึง โอ้ยไม่โดนโอ้โห นี่คือหลายรอบแล้วผมขอหน่อยแล้วกันนะมาดิ ว่ามึงก็ไม่ได้ตึงเท่าไหร่หรอก โอ้ย ว่ามึงก็ไม่ได้ตึงเท่าไหร่ สวยโอ้โหอุตส่าห์โดน มามามา ขอแค่มึงกับกูก็ได้มา โอ้เผ่ามันโกงอีก ไม่เป็นไรรอดูแล้วกันครับ เออ เอ้ยโอ้โห ไม่ช่วยอะไรเลย วิ่งเร็วซะด้วย ของผมมันช้าไปนะ เฮ้ย ไอพีเปอร์คุงไอพีเปอร์คุงเออ เหลือยี่สิบเก้าจุดแปดเลยแม่งเอ้ยอุตส่าห์ขึ้น สามสิบเอ็ม มาไม่ต้องมาส่งยิ้มให้กูไอ้เหี้ย เนี่ยอันเนี้ยเขาเรียกแบบเหยียดหยามนะทุกคนมายิ้มเฉยอ่ะ ผมผมไม่เล่นด้วยแล้วงอนแล้ว สู้ไปก็เสียว่ามันเปิดเผ่าอ่ะ ผมฆ่ามันไม่ได้นะทุกคน โอ้โหดูดิโอ้โหโอ้โหโคตรแรงอ่ะไอ้เหี้ย อ่า ไปว่ะแต่เลย ผมว่ามันไม่มีทางรอดแล้วว่ะ มันสู้ยากมากเลย สวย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 มากสวยมาก สวยเฮ้ยมาว่ะ สวยไอ้โง่ สมควรตาย พลิกสถานการณ์ได้โอ้โหพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเฮ้ยผมทำได้ไงวะเมื่อกี้นี้คนดูผมดีใจว่ะยิ้มคืนได้ปะกูยิ้มคืนได้ปะไม่เป็นไรเป็นว่าเราไม่ตอบโต้อะไรมันแล้วกันนะทุกคนโอ้โหถือว่าแบบเอาเรื่องอยู่นะเมื่อกี้เนี้ย ขอขอมันอีกสักคิวแล้วกัน โอ้ช้าไป ไม่ทันใจเลย แปะโดนไปถึงทีเด้งดิตัวเด้งอ่ะ เอาเอาเอาเรียบร้อยโดนดาบยามาผมฆ่าตายสวยมากอ่ะก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้พี่ด้วยไอ้เหี้ยนี่แม่งไล่ฆ่าแต่กูอย่างเดียวเลยมึงจะแค้นอะไรนักหนาวะเฮ้ยพอแล้วพอแล้วคลิปนี้ขอสองร้อยห้าสิบไลค์นะครับทุกคนช่วยๆกดด้วยแล้วก็คลิปหน้าขยายพี่เล่นอะไรเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บ
ตอนที่พวกมึงกำลังนอนกูตั้งขึ้นมากองแล้ว พวกที่เป็นเฟซที่เป็นปลอมเรื่องนี้กูไม่มองแล้ว มึงมัวแต่ช้ากูไม่รอ Nobody gonna pay พวกคนรอแหละ Don't let me care ไม่ใช่พ่อแม่ Tryna fuck with our คือมึงไม่รอดแน่